ในตอนนี้ย้อนกล่าวฝ่ายว่าปตาจลาเมื่อได้นำพาบุตรทั้งสองคนหนีจากสามีที่วายปราณ พาลูกเดินสมสารถึงสายทานอจิระวดี นางไม่มีปัญญาที่จะนำพาบุตรทั้งสองคนข้ามแม่น้ำไปฝั่งผู้ ฝั่งโน้นพร้อมกันได้นางจึงได้ให้ลูกคนใหญ่รออยู่ฝั่งนี้อุ้มคนเล็กลงนาทีถึงฝั่งโน้น พอถึงฝั่งนางจึงค่อยๆบรรจงปงบุตรไว้บนใบไม้แล้วนางจึงแหวกว่ายสายทานหวังจะกลับมารับลูกผู้พี่พอดีพอมาถึงกลางแม่นาทีพอดีก็มีเหยี่ยวใหญ่บินโฉบเฉียวเอาบุตรคนเล็กขึ้นไปสำคัญหมายว่าเด็กนั้นเป็นก้อนเนื้อเมื่อนางเห็นเช่นนั้นจึงตบมือร้องสั่งสู้ๆขึ้นสามครั้งว่าลูกคนใหญ่อยู่ฝั่งโน้นเข้าใจผิดคิดว่าแม่สั่งให้ไปหา จึงกระโดดลงสายธาราจมหายไปต่อหน้าต่อตา ส่วนคนเล็กผู้เกิดมาเหยี่ยวใหญ่โฉบขึ้นสู่บนอากาศ เหมือนว่าฟ้าลงในหัวใจ ไม่มีใครจะช่วยนางได้จึงเหยียบย่างขึ้นสู่ฝั่งนางรำพึงรำพันเป็นคำกลอนว่า ตอนนี้ ปาตาจาลา โศกาเศร้าเก่าอุล น้ำตาลม คืนมานั่งอยู่ริมฝั่งจีนละเมอปวงเถิกขนิ่งแก้วโลกตน ลูกสองคนก็ตายเสีย ทางสามีก็ตายจากนั่งรถปากบ่ได้อาใส่ห้องกองน้ำตาล เลี้ยวเล็บมองบังฟ้า ฟ้ากะเล่าหัวกวน เลี้ยวดูดินก้าวหัวรอเจียดยามบัดยามเข็น นับเอาสองแขนกอดอกให้ น้ำตาไหล น้องเปียก ซุมซุมหมูป่ากระโดดเต้นคือมันหล่อหลอก หมดทางไปแล้วบัดนี้เขตหาบ้านอีโพ กับเมกูโนคือสิคงโยธากับตนอายบ่าวที่เจย พวกนั่งตายจากแล้วลูกกับเราพ้อยหายหมายสิไปอาศัยพ่อแม่ อยู่ทาง บ้าน นี่จากฐานที่น้ำยามโศกาพ้นจากป่าเดินเข้าสู่มักกะ มีชายหนึ่งพบพร มีชายหนึ่งดวนพายมาพ่อกับพบเพ็ญ นางจึงเฝ้าวิ่งเต้นสลัดลัดทั้งธรรม ดิฉันคนเร็วซ้ำลูกเศรษฐี เงิน ล้าน คุณนา คุณนาคุณนามาจากไส คุณนา
มาจากเมืองเจ้าพุนลา
พอสิบอก หาว่าจังใดก็
มาจากเมืองพ่อกับแม่เจ้าพุนลา
หมายความว่าจังใดคุณนาพอสิชี้แจงเหตุคักกว่านี้ได้บ่
พ่อกับแม่เจ้าได้ถูกปราสาทพัดลงทลายฟ้าพาลงเปียงป้างตายเบิดแล้ว
พ่อเศรษฐี ของนางปตาจารานั่นเหรอ
สิ้นพระชนม์แล้วเด้อ
โอ้ยตนเป็นคนหัวดื้อด้านบ่จำเก่งเท่าเก็บผลที่สุดเลยเกิดแย่ข้ามเอผาดวัง สามีตาย จูดฟ้า ลูกกาเราพ่อเย ไม่สิไปอาศัยพ่อแม่นั่งทางบ้าน ข้าแต่นายบุรุษจรท่านนั้นมาแต่ใสเทศนายคนนั้นก็จึงแปลไข่ชีปตานางไอ้หูเท ต้นของเฮามาจากเมืองสาวัตถีเสเปตามควงคุม เมืองบ้านดอกดันเด่น โดรานั่งผู้ยากแค้นอยากพูดเรื่องแนวใดนะก็ให้ทำเอามาสิก้าวจ่าแถลงตานปตานั่งก็จึงทำถึงบ้านสาวัตถีบ้านพ่อแม่ใช่คนนั้นก็จังแปลบอกให้ว่าตายแล้วแต่มือคือ ฝนตกลงเปียกจืนลมกับปั่น ทวีนัก ท่านเศรษฐีกับทั้งเมียสุดที่รักอีกลูกชายกระต่ายเมียน เพื่อนได้พังถมล่างตายต้องกัน บอก เต้า โอ้ย ตาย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 มาเป็นตายานแท้โน่นี่โน่ เสียงผ้าจุมาเป็นตายานแท้ โอ้ย ดู ควันนั่งน้องสาวท่านเทศสีมุดหมอดเมียนตายพร้อมดอกพัมเมียอีกลูกชายแห่งบ้านชาวบ้านนั่นจูดเผา เดี๋ยวนี้สามแจมเจ้า เน็ตน้ำอยู่กอง ไฟกำลังลำลูกค่อยกะมาแต่งานนั้น ปัตตานั่งหันใจสั่นล้มไล่สั่นทั้ง ปวง ห่วงพ่อแม่กะเส้นห่วงของสติบ่อยู่ยังกะเลยเพ้อปวงไป ธนชาติ ธนชาติลูกของแม่ โอ้ยสุดที่นั่งสิกันได้อาจสู่เนตรน้องไหล เดินไปตามองค์ ก้าวหลับ ทั้งเธอ เดินหลับทั้งจมว่าพวกกูตายจุกำตายดอก เปลี่ยว ลูกผู้น้อยกระถูกเกี้ยวบินโฉบขึ้นไปโซฟาหายหน้าเมตน ลูกชาย ใหญ่ผู้ตน นับถูกน้ำพัดให้หนีอีกบิดามารดา พลำที่ใจ กระต่ายจอย ถ้ารากาเด็กน้อยเห็นปตาเป็นอาการบ้าปวงเขาเอาคอนว่าควงน้ำเสื้อผ้านั่งบอกควงซ้ำปราศจากความละอายไฟน้ำตาลิ้นไหลอาบน้องสองเกมแถมบ่กินยังเข่า อาการนั่งโศก ทั้งเบา เดินโจม เดินไปตามอารมณ์ ผัวกูตาย พ่อกูก็ตาย แม่กูก็ตาย พี่ชายสุดที่รักของกูก็ตาย มีน้ำสำลูกสองคนก็ตาย ธนชาติ กำลังอยู่วัยอันน่ารักกำอยู่ในวัยอันเจริญก็มาตายจากแม่ เสียใจลายอีหลี โอ้ยเดินไปตามอารมณ์นิ้วว่าคนปวงบาเพพากะบอถือ นับแต่ลายขวบมือแต่นั่งยังสั่นจรตกกลางคืนบ่มีนอนเที่ยวพระเนจรใหญ่ ทุกทาง มาโอมหัน อะไรอะไรกับพ่อจริงพ่อจังพ่อเที่ยงเทแน่นอน บ่ว่าลูกหรือผัวว่าพ่อพ่อหรือแม่ บ่ว่าเขาหรือของถ้าบ่แม่นเขาจากมันก็ต้องจากเขา ฉะนั้นความเกิดเจ็บเก็บตายเป็นสิ่งธรรมดา ผู้ที่เจอความทุกข์กับปัตตาจะลาต้องทำใจเดิม บุญมาวาสนาทรงก็คงสิได้เกิดในรวมตระกูลเดียวกันสายเลือดเดียวกันลูกของแม่ทั้งสองธนชาติก็เช่นเดียวกันคำเอ้ยบุญมีวาสนาทรงโง่ขึ้นมาเกิดในพ่อกับแม่เด้อเท้า โอ้ยทุกทั้งหลายมาห่มหาน แสนลำ เหลือจากเก่า เซลสงสาร แม่น้องสาวผู้มีทุกข์หมื่นฉันมักผมหันกะดังกันนะพยผู้เจอแบบนั้นลองเบิ่งเป็นอย่างว่าอาทิจังสงสารมนุษย์คนเวียนวาย อธิบายแต่เพียงสั้น นะอธิบายแต่เพียงนี้สีปตาเป็น โยมผู้ฟังทั้งปวงพากันชิดเบิ่งบางอันความสาว ทุกระทม สัตว์ เอ
สาธุ
ห่วงห่วงธนชาติห่วงลูกทั้งสองห่วงพ่อห่วงแม่ไปดีมีสุขเด้อ